นี่เพิ่นก็มาได้ เต็มเต็มเลย
โอ้
04
42กับ04ตัวนั้น
42คืองวดแรกเพิ่นได้42
เออ 42
เพราะว่าเพิ่นนั่งย้อนขาลงนี่เด้
โอ้หลักกิโลนี่
เออหลักกิโลนี่
มีความจอมปลวกพี่น้อง
จอมปลวกนี่ โอ้เพิ่นก็ได้4เพิ่นก็ได้42หั่น
42ตรงๆเลย
ตรงๆเลยเพิ่นก็มาได้04อีก
04อีก
เออ เพิ่นได้อยู่หั่นเพิ่นก็เลยว่าโทรบอกให้พ่อไหวไปเบิ่งดูว่าซั่นว่าข้ามีโชคมีลาภฝากตอน
โอ้
FC ทุกท่านทุกคนว่าซั่นว่า
ฟาดโทฟาดโท
ครับ
เอาครับผมสวัสดีFC ทุกท่านทุกๆคนครับผมเนาะ เอามื้อนี้พี่น้องเดินทางมา
นั่งนุ่งชุดขาวมานั่งอยู่ว่าซั่นครับพี่ครับ เพิ่นก็เลยมาเบิ่งเนาะครับว่าความฝันของเพิ่นก็เลยมาเข้าเต็มๆมีสิ่งแปลกๆอันนี้หม่องอื่นบ่มีถางนะครับมีหม่องนี้ถางเพราะว่าเพิ่นเคยโชคดีนํ
เป็นที่ไหน ฮะ นี่
ครับผม
เป็นที่ไหน
เพิ่นโชคดีนํเพิ่นเลยมาถางปลาไปนี่
เข้าสองงวดสามงวดแล้วติ
โอ้เอาเขาห่มกันเนาะ
ฮะฮ้อนบ่
เออฮ้อนเนี่ย
ป๊าดพี่น้องเอ้ย ข่อยผ่านมา เลขเข้าเต็มเต็มหลักกิโลจอมปลวก พี่น้อง โอ้อาจจะลำเสียงดังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเพราะว่าเสียงรถแล่นผ่านเนาะ
โอ้ เข้าสองงวดแล้วบ่
ไม่สองงวดเลยดิ
42ตรงๆ
แม่น
ป๊าดพี่น้อง
คือที่ไปที่มาเนาะ
เป็นที่ไหน
ครับ มี FC
เป็น
เพิ่นโชคดี
ครับผม
เพิ่นก็เลย
อ่ะ
บอกว่าให้ไปเบิ่งกันเด้อเพราะว่าเพิ่นฝันเห็นคนนั่งชุดขาว
โอ้
มานั่งอยู่หลักกิโล
ปาโท
มาบอกเพิ่นอยู่นี่ว่าซั่น
ป๊าด
เพิ่นก็เลยมานี่
พระเจ้าเห็นดิ
มางวดแรกเพิ่นว่าเพิ่นก็มาเบิ่งซื้อบัตรโตเลขอยู่นี่ ซื้อบัตรโตบัดนี้เพิ่นก็ได้ บ่หลายดอกงวดแรกกันเพิ่นบ่เชื่อ
เออ
ได้หมื่น 20,000 กว่าบาท
โอ้
บัดนี้ งวดที่สองมา ว่าเห็นผู้เก่ามานั่งอยู่หม่องเก่าอีก
ติ
ที่ไปที่มานะครับเห็นนั่งอยู่หม่องเก่าอีก
เออ
เพิ่นก็เลยมาอีกบาดนี้เพิ่นก็มาได้ เต็มเต็มเลย
โอ้
04
42กับ04ตัวนั้น
42คืองวดแรกเพิ่นได้42
เออ 42
เพราะว่าเพิ่นนั่งย้อนขาลงนี่เด้
โอ้หลักกิโลนี่
หลักกิโลนี่
มีความจอมปลวกพี่น้อง
จอมปลวกนี่ โอ้เพิ่นก็ได้4เพิ่นก็ได้42หั่น
42ตรงๆเลย
ตรงๆเลยเพิ่นก็มาได้04อีก
04อีก
เพิ่นได้อยู่หั่นเพิ่นก็เลยว่าโทรบอกให้พ่อไหวไปเบิ่งดูว่าซั่นว่าข้ามีโชคมีลาภฝากตอน
โอ้
FC ทุกท่านทุกคนว่าซั่นว่า
ฟาดโท
ครับอันนี้คือตัวเลข
อัน
งวดที่ผ่านมานะครับเด้อ042เลข2มันหายไปเทิงๆครับ
โอ้
เออมันหายไปเลข2หั่นนะ
เขาเจ้าเลยบอกว่ามาเบิ่งดู
เออเขาเจ้าบอกแล้วว่าเบิ่ง
เห็นคนใส่ชุดขาวนั่งอยู่ข้างๆ
แมนนั่งหันหน้ามาทางพี่นี่นั่งย้อนขามาทางเลขตัวก่อนพ่อ
กลางคืนก็ผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าเห็น
แต่ว่า เขาเจ้าเห็น ผู้เพิ่นบอกนี่ละเพิ่นโทรมาเพิ่นบ่สะดวกสิมาบอกให้ฟังครับผม
ปาดโทษพี่น้อง
ที่ไปที่มาเนาะครับเนาะเฮา
42ก็ตรงๆตัว
ตรงๆ04ก็ตรงๆ
โอ้
เนี่ย
04ก็ตรง
เออ04ก็ตรงๆ แต่ว่าเพิ่น กันงวดนี้เพิ่นบ่ได้ฝัน เออคันเพิ่นฝันเพิ่นสิโทรมาบอกว่า ผู้ชุดขาวนั่งหันหน้าไปทางไหน
โอ้
อันนี้ความหมายของผู้ชุดขาวนี่ที่แรกเพิ่นนั่งหันหน้ามาทางพี่
นะ
ทางเลข42เนี่ย04นี่ล่ะ
ครับผม
042เนี่ยมันเข้า3 เข้า2ตัว 2งวดมั้ล่ะ
โอ้ เขาสองงวดซ้อนเลย
เออ2งวดซ้อน
42ก็คือตรงๆเลย
งวด 04นี่เพิ่นได้แสนกว่า
ปาดโธ่
พี่น้อง
นี่แหละครับอีซี่ครับที่ไปที่มาเนาะครับเนาะ ระบาดมันเหลือเลขตัวไหนที่บอลออก
โอ
ไปเบิ่งกัน
้
เฮาสิไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะเหลือเลขตัวไหนบอลออกครับอีซี่ครับ
ปาดโธ่ปาดโธ่ ที่สำคัญพี่น้องมีจอมปลวกขึ้นพร้อม
มีจอมปลวกขึ้นจอมปลวกคล้ายๆงูนี่ไหม
โอ้
คล้ายๆงูนอนนี่ไหม
งูนอนตากแดด
เออ เห็นนี่
ปาดโธ่พี่น้อง โอ้
คล้ายๆงูนอนอยู่นี่ครับแต่ว่ามันแดดครับพี่ครับก็เลยมีห่มหม่องเดียวนี่เพิ่นก็มาถางตั้งแต่หม่องนี้ออก
โอ
หม่องอื่นเพิ่นก็บ่ถาง
้
เออแสดงว่าเพิ่นได้น้ำหลายอยู่ครับ
จักหน่อยน้ำแดงก็มา
เออ
น้ำแดงพวงมาลัยก็มา
โอ้ย
เอ้า
มาอื้อซ่าเพิ่นว่าเสียวมาให้อยู่ว่าซั่นว่าแต่ว่าเพิ่นว่า
แต่ว่าฟังนี่เขาสองงวดติดตัวนี่
2งวดติดแล้วเนี่ย
สองงวดติดเลยฟังนี่
ครับพี่ครับผม ก็ถือว่าโอ้ขยายให้เบิ่งก่อนดึงเลขมาให้เบิ่งใกล้ๆครับมันฮ้อนนะครับเนาะเฮาอยู่พีละหุ่มพีละ
โอ้ เอ้ยสองงวดซ้อนแล้วพี่น้อง
ครับ2งวดซ้อนแล้วทีนี้ เอา นี่ครับพี่ครับ
ทั้ง 04ทั้ง 4 42นี่คือตรงๆเลยตัวนี้
ทั้ง 04ทั้ง 42 04ก็ตรง
04 บน
04ก็ตรง 42ก็ตรง
42นี่คือออกล่าง ตรงๆเลย
แต่ว่า04ออกบน แต่ว่าตรงหมดทั้งสองอัน
ครับผม
นี่ครับ
ปาดโทษปาดโทษพี่น้อง
ที่กันได้นะครับเด้อ
ปาดโทษ
จนเพิ่นโทรไปบอกเนาะ
พี่
เพิ่นโทรไปบอกแล้ว
มาเบิ่งดูตี
ไปเบิ่งดูท่านว่า เพราะที่แรกเพิ่นโทรมาบอกหัน ก็เห็นว่าบ่ทันหูจักที่ไปที่มา
จักอยู่ไส
จักอยู่ไส
จับแจ้งพิกัดบ่นั่นเตี้ย
แจ้งพิกัดมาก็เลยบัดนี้โอ้ตัวนี้ละแม่นคักๆว่าซั่นแบบนี้จอมปลวกขึ้นอยู่คือยังงูนอนนี่ละว่าซั่น้
โอ
อันครับผม คล้ายๆงูนอนนี่ละว่าซั่นมาเห็นนะครับเนาะ อันนี้คือตัวเลขงวดที่ผ่านมานะครับ
น่ะ
04ตรงๆ เป็นตรงงวด42นี่เป็นล่าง เลขหน้าเลข0นั่นมันเป็นหยังคือลบครับบัดนี้เอามาเบิ่ง
โอ
เลข0 บัดบ่ลบ
้ บ่ลบธรรมชาติเท่านั้นเตี้ย
บ่ลบธรรมมันธรรมชาตินะมี
งวดวันที่
อืม
ที่ไปที่มาครับอยู่ที่ครับเฮาสิไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งบ่ทันได้ออก
1 กรกฎาคม
อีกฝั่งหนึ่ง
ครับผมอีกฝั่งหนึ่งบ่ทันออก
โอ้ไปย่างรอบเบิ่งดูบาดนี่พี่น้อง
มันสิมีคือกันบ่
อ่า
มันสิแปลกๆคือกันบ่นี่มันสิ่งแปลกเด้
โอ้ฝั่งนี้ออกแล้วทั้งสองงวดแล้ว
ฝั่งนี้ออกแล้วสองงวดแล้ว
สองงวดซ้อนแล้วพี่น้อง
ไปเบิ่งฝั่งนั้นบาดนี้เฮา
เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
ครับ
ไปรับชมน้ำกัน เนาะเพราะว่าคนให้สองงวดติดถือว่า
307
อันนั้นแล้วพี่น้อง
นะครับ34ครับพี่น้อง
ถือว่าเพิ่นให้คักอยู่
ครับผม
เพิ่นก็มานั่งย้อนขาให้เบิ่งเนาะ
โอ้
นั่งย้อนขาดิ
นั่งย้อนขาให้เบิ่งผู้นี้
เหลืออีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง
ฟังแต่ว่าฟังติดถนนนี่ เป็นเลข34นะครับเด้อ
บ่ได้ออกคือกันบ่
บ่ทันออกคือกันนี่หลัง34นี่
โอ้
ฝั่งนี้บ่มีเละ
ฟังกันบ่มี
บ่มีเละ
โอ้ฝั่งนี้บ่ได้ออก
ฟังนี่ก็บ่ทันออก34นี่ครับพี่ซี่ครับ ไปว่าเฮาไปเบิ่งมันคล้ายๆกับอันข้างนึงหั่นอีก ข้างนี่นะครับเนาะอันนี้34ก็บ่ทันออกมาเบิ่งข้างนี่ครับพี่ซี่บัด
แล้วมันข้างนี้ข้างนี้
เนี่ย
โอ้
จุดให้ไล่มันสำคัญบาดครับพี่
นี่พี่น้องตัวที่บ่ทันออก
ไล่สายจักหน่อยเด้อครับเด้อเพราะว่า
โอ้ฝั่งนี้บ่ทันได้ออก
ฝั่งนี่บ่ทันออกครับพี่ซี่ เป็นอย่างมันคือมีเลขจังซี่ซั่นเด้
โอ้ เลข
ถ้าเจ้าเห็น ผู้ใส่ชุดขาวนั่งทั้ง
นั่งอยู่นี่ผู้สุดขาวนั่งอยู่นี่ เลข7มันคือชัดแท้ บัตรเลข30คือชัดแท้ บัตรอันอยู่ข้างล่างนี่ มัน73บ่
78 78หรือ73
73 73บัดนี้เพิ่นว่ามันมี3 2ตัวแล้วเพิ่นเลยลบออกตัวนึงบ่
จังหวะ
มันก็เลยเหลือเป็น703
นี่น่าแปดพี่น้องเลขตัวนี้พี่น้อง
307นี่แหละข้อสำคัญว่า ทั้งสองฝั่งมันคือกัน
คือฝั่งนั้น
คือฝั่งนั้น
ฝั่งนั้นก็ลบตัวหนึง
ฝั่งนั้นก็ลบตัวนึงเป็นล่างๆคือกันนั่นทีละ
เนาะ
ตัวเลข
ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง FC ฮ้อนหลาย
ฮ้อนแห้งอีดี
ฮ้อนแห้ง
มีท่านนี่เห็นตัวนี้
เอาชุดนี้ยังบ่ทันได้ออกพี่น้อง
ชุดนี้บ่ทันออกคือ
เหลือฝั่งนี้
307ครับ FC ครับ
ไปแล้วพี่น้อง
ฮ้อนแห้งครับ FC ครับจักว่าสิอยู่ได้บ่คือสิโดดแล้วบ่โทรศัพท์ก็ได้
พี่น้องเดี๋ยวฝั่งนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เอานี่ฝั่งนี้แหละครับ FC ครับ
กับด้านหน้าเนาะ
ครับผมด้านหน้าก็3 3 4นะครับเด้อ
ฝั่งนี้ก็ยังไม่ออกเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แหละเด็กที่ยังบ่ทันออกครับมื้อนี้พามาเบิ่งกันครับ
มีจอมปลวกพี่น้อง
มีจอมปลวกมีหยังพร้อม คล้ายๆ มันบอกสำคัญคือว่ามันมีคล้ายๆงูฮ้อนเด้อ อยู่จุดนั้นจุดนี้ล่ะ
พี่น้อง
โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ
ฟังอยู่ออกไปแล้ว 2 งวดติด
307 703 ครับ ตัวเดียว ถ้าเล่นสองตัวก็มี 37 มี 07 มี 03 เท่านั้นครับผม ครับผม โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
เฮงๆ ปังๆ นะครับ เด้อ สำหรับหลักกิโล
โอ้ ฮ้อน
มาติดตามให้แล้วครับผมเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ครับผม ทุกท่านครับผม
ฮ้อนแฮง